สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูปัทมาสุขรักษา วันนี้คุณครูจะมาสอนนักเรียนเรื่องอักษรควบ อักษรควบหรือคำควบกล้ำคือสิ่งเดียวกันเหมือนกันนะคะ บางคนเรียกว่าอักษรควบ บางคนก็เรียกว่าคำควบกล้ำ สองตัวนี้คือสิ่งเดียวกันจะเรียกตัวไหนก็ได้ ในคลิปนี้คุณครูขออนุญาตใช้คำว่าอักษรควบนะคะ อักษรควบคืออะไร คือพยัญชนะต้น2ตัวเรียงติดกันค่ะนักเรียน เวลาอ่านออกเสียงก็อ่านออกเสียงควบกัน พยัญชนะต้น2ตัวเรียงติดกันคืออะไร ชักจะงงแล้วใช่ไหมคะ ปกติคำหนึ่งคำเราจะมีพยัญชนะต้นแค่1ตัว เดี๋ยวคุณครูขอยกตัวอย่างเป็นคำว่านานะคะ ง่ายๆเลย คำว่านาพยัญชนะต้นก็คือนอหนู มีแค่1ตัวถูกไหมคะแต่ถ้าเมื่อไหร่เป็นคำควบกล้ำหรือว่าอักษรควบเนี่ย พยัญชนะต้นจะมี2ตัวค่ะ เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตยกตัวอย่างคำควบกล้ำหรืออักษรควบนะคะ เช่นคำว่ากล้วย คำว่ากล้วยเป็นอักษรควบ สังเกตนะคะ จะมีพยัญชนะต้น2ตัวเรียงติดกัน นั่นก็คือกอไก่ลอลิง กอไปควบกับลอเวลาอ่านออกเสียง อ่านออกเสียงควบกันค่ะ จะไม่อ่านว่ากะล้วย แต่เราจะอ่านว่ากล้วย พยัญชนะต้น2ตัวควบกัน อ่านออกเสียงด้วยกันนะคะ เราจะเรียกว่าอักษรควบ อักษรควบจะมีอยู่ด้วยกัน2ประเภทนะคะ ประเภทแรกคืออักษรควบแท้ ประเภทที่2คืออักษรควบไม่แท้ ในวันนี้เราจะมาเรียนทั้ง2ประเภทเลยค่ะไปดูที่ประเภทแรกกันก่อนนะคะ อักษรควบแท้ อักษรควบแท้ก็คือพยัญชนะที่ไปควบกับรอเรือ ลอลิง และก็วอแหวน เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่ามีพยัญชนะอะไรบ้าง ที่สามารถไปควบกับรอ ลอ วอ ได้ค่ะ ตัวแรก รอเรือก่อนนะคะ พยัญชนะที่สามารถไปควบกับรอเรือได้ มีกรอ กอไก่ไปควบกับรอเรือค่ะ เวลาอ่านออกเสียงก็จะอ่านออกเสียงควบกัน เช่นคำว่ากรอบ ตัวที่2ที่สามารถไปควบกับรอเรือได้ คือขอไข่ ขอรอ เช่นคำว่าขรุขระ ตัวที่3 คอรอ เช่น ครอบครัว ตัวที่4 ตอรอ เช่น ตรวจ ตัวที่5 ปรอ เช่น ปรับคำที่6นะคะ ตัวที่6 พรอ เช่น คำว่าพร้อม ตัวพยัญชนะที่สามารถไปควบกับรอเรือได้จะมีอยู่ทั้งหมด 6 ตัวนะคะเด็กๆ เราไปดูตัวที่2กันดีกว่าค่ะ ลอลิง พยัญชนะที่สามารถควบลอลิงได้ก็มี 6 ตัวเช่นกันค่ะ เช่น กลอกอไก่ไปควบกับลอลิง เช่นคำว่ากลอง ขอลอ คำว่าเขา คอลอ คำว่าครอง ปอลอ คำว่าปลา ผอลอ คำว่าโผล่ พอลอ คำว่าพลาด เป็นไงกันบ้างคะ ผ่านไป2ตัวแล้วนะคะ รอเรือกับลอลิง ต่อไปมาดูวอแหวนค่ะ พยัญชนะที่สามารถไปควบวอแหวนมีเพียงแค่3ตัวเท่านั้นค่ะ น้อยมาก มีกว เช่นคำว่ากวาด ขอว เช่นคำว่าขวาน คอว เช่นคำว่าควาย พยัญชนะที่สามารถไปควบกับรอลอวได้เหล่านี้นักเรียนต้องจำนะคะ เวลาอ่านออกเสียงก็อ่านออกเสียงควบกันถึงจะเป็นอักษรควบ เราจะไม่อ่านออกเสียงแยกค่ะ เรามาเล่นทายภาพอักษรควบกันดีกว่าค่ะนักเรียน คุณครูจะมีภาพให้ และให้นักเรียนทายค่ะ ว่าภาพที่นักเรียนเห็นเนี่ยเป็นภาพอะไร และมีอักษรควบอะไรอยู่ในคำคำนั้น เราไปดูภาพแรกกันเลยค่ะ ภาพแรกเป็นภาพอะไรคะ นักเรียนคงเคยเห็นอยู่แล้วค่ะ มันก็คือภาพไม้กวาดค่ะ นักเรียนสังเกตนะคะ คำว่าไม้กวาด คำว่ากวาด มีอักษรควบกวอยู่ เวลาอ่านออกเสียง เราจะอ่านออกเสียงควบกันว่าไม้กวาด เราจะไม่อ่านว่าไม้กะวาด ใช่ไหมคะ ไปดูภาพต่อไปกันดีกว่าค่ะ ภาพนี้อะไรคะ ปลาค่ะ คำว่าปลา มีอักษรควบปลออยู่นะคะ ภาพต่อไปเลยค่ะ กวาง กวางก็อักษรควบกว ภาพต่อไปค่ะ รู้จักไหมคะ มันคือหอยแครงค่ะ คำว่าหอยแครงจะมีอักษรควบอยู่ที่คำว่าแครง นั่นก็คือคอรอ ไปดูภาพต่อไปกันเลยค่ะ ภาพนี้น่ากลัวหน่อยนะคะ มันคือภาพของแผลค่ะ คำว่าแผลมีอักษรควบผอลอ ต่อเลยค่ะ ภาพนี้อะไรคะ แปรงสีฟัน คำว่าแปรงสีฟันมีอักษรควบอยู่ในคำว่าแปรง นั่นก็คือปรอ ภาพนี้ล่ะคะ คุณแม่ใช้ตำเครื่องแกง ใช้ตำน้ำพริก นั่นก็คือครกค่ะ คำว่าครก อักษรควบคอรอค่ะ ภาพนี้ล่ะคะ พร้าค่ะ คำว่าพร้า อักษรควบพอรอค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ตอบถูกกันกี่ข้อ เก่งมากค่ะ เรามาดูประเภทที่2กันดีกว่าค่ะ นั่นก็คืออักษรควบไม่แท้ อักษรควบไม่แท้จะมีความแตกต่างจากอักษรควบแท้นะคะ อักษรควบแท้เราจะอ่านออกเสียงควบกัน แต่ถ้าเป็นอักษรควบไม่แท้ มันอยู่ด้วยกันค่ะ แต่เวลาอ่านออกเสียง มันจะอ่านออกเสียงตัวเดียว หรือไม่ก็เปลี่ยนไปอ่านออกเสียงอีกพยัญชนะหนึ่งเลย เรามาดูกันดีกว่าค่ะ อักษรควบไม่แท้คืออะไร อักษรควบไม่แท้ก็คือพยัญชนะต้นที่ไปควบกับรอเรือ แต่เวลาอ่านออกเสียงเราจะไม่อ่านออกเสียงรอเรือ หรือพยัญชนะที่ควบกัน มันจะมีอยู่4ตัวนะคะ ไปควบกับรอเรือ แต่ไม่อ่านออกเสียงรอเรือ เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ตัวแรก ทร ทอทหารไปควบกับรอเรือ เวลาอ่านออกเสียงเราจะไม่อ่านออกเสียงรอเรือ หรือทอรอควบกันเลย เพราะมันไม่สามารถอ่านออกเสียงอย่างนั้นได้ แต่เวลาอ่านออกเสียง ดูนะคะ ดูตัวอย่างนะคะ คำแรก คำว่า ทราย คำที่สอง คำว่าทราบ คำที่สาม คำว่าต้นไทร นักเรียนสังเกตไหมคะ ทอรอ ควบกัน เวลาอ่านออกเสียง ไม่ได้อ่านว่าทราบ ไม่ได้อ่านว่า try ถูกไหมคะ ถ้าเราอ่านออกเสียงแบบนั้น มันจะทำให้ความหมายของคำเปลี่ยนค่ะ แต่ทั้ง3ที่ครูยกตัวอย่างมา ออกเสียงซอโซ่ ถ้าเป็นลักษณะนี้ มันคืออักษรควบไม่แท้ค่ะ เราไปดูตัวอย่างต่อไปกันดีกว่าค่ะ สร สอเสือไปควบกับรอเรือ เป็นอักษรควบไม่แท้ เช่น สร้าง เสริม สังเกตนะคะ สรควบกัน สรควบกัน เวลาอ่านออกเสียงจะออกเสียงสอเสือ สร้าง เห็นไหมคะ ไม่มีรอเรือผสมอยู่ อย่างนี้แหละค่ะ เราเรียกว่าอักษรควบไม่แท้ ดูตัวต่อไปกันค่ะ จร จอควบกับรอเรือ เช่นคำว่า จริง สังเกตไหมคะ จอควบรอ แต่เวลาอ่านออกเสียง ออกเสียงจอจาน จริง แสดงว่าเป็นอักษรควบไม่แท้ค่ะ ตัวสุดท้ายค่ะ สร สคศาลา ควบกับรอเรือ เช่น คำว่าสี คำว่าเศร้า เวลาอ่านออกเสียงไม่อ่านออกเสียงรอเรือเลย ถูกไหมคะ แต่กลับเป็นอ่านออกเสียงสอเสือแทน ทั้งหมดที่คุณครูอธิบาย 4 ตัวนี้นะคะ ตัวที่1 ทร 2 สร 3 จร 4 สร สคศาลาควบรอเรือ ทั้งหมดนี้เป็นอักษรควบไม่แท้ค่ะ อักษรควบไม่แท้จะไปควบแค่รอเรือตัวเดียว แต่เวลาอ่านออกเสียงไม่ออกเสียงรอเรือ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ พอจะเข้าใจไหมคะ ถ้าเข้าใจนักเรียนต้องลองฝึกทำแบบฝึกหัดกันบ่อยๆนะคะ การทำแบบฝึกหัดบ่อยๆ จะทำให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้น คุณครูเชื่อค่ะ เชื่อว่านักเรียนทุกคนทำได้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจย้อนกลับไปฟังใหม่ได้ แล้วก็ลองทำแบบฝึกหัดบ่อยๆ ยังไงวันนี้คุณครูปัทมาขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ